กันไปแล้วนะครับ ทีมโมร็อกโกสามารถดวลจุดโทษชนะ ทีมชาติสเปนมาได้ โอ้โห ผมอยากจะบอกลุยส์เอนริเก้นะว่า มึงไม่เคยดูแกเรตเซาเกตใช่ไหม เซาเกตอะนัดชิงยูโรอะได้ดูไหม แบบ เปลี่ยนตัวลงมาเพื่อมายิงจุดโทษใช่ไหม และผลเป็นไงครับ ทั้งแรดฟอร์ดซานโช ไอ้แรดฟอร์ดไอ้ซานโชเน่าเลยนะครับ ทั้งสองคน นะ แล้ว และการเปลี่ยนตัวมายิงจุดโทษนี่ ใช่ว่ามันแบบมันจะดีนะ <laughs> บอกไว้ก่อน แล้วเป็นไงครับ สเปนยิงไม่เข้าสักลูกเลยแบบเฮ้ ยังว่าแหละ นักเตะสเปนนะครับ เป็นนักเตะพลังหนุ่ม คล้ายๆกับญี่ปุ่นเลยก็คือ มีแต่พลังหนุ่มอะลูกเก๋าไม่มีลูกยิงไม่มี แล้วตอนจบโคตรน่าสงสารเอริเก้เลยแบบอะไรวะทีมกูมึงอะไรของมึงเนี่ยแบบยิงไม่เข้ากันสักคนเลย นะ เอาไปนว่ารูปเกมนะครับ ทั้งตลอด 120 นาทีนี่ 0-0 นะครับ รูปเกมมันจะเป็นแบบเหมือนฉายหนังซ้ำ เลยนั่นเอง ก็คือฉายหนังซ้ำที่ว่านี่ก็คือมันจะเป็นแบบว่า ทาง โมร็อกโกเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมา แล้วจู่ๆเกิดหยุด เพราะว่าอะไรวะเลี้ยงเลี้ยงไปจะหลุดอยู่แล้ว มันไม่ยิงช็อตสุดท้ายสักทีอ่ะ มันจะเลี้ยงเข้าไปใกล้ประตูแบบเข้าไปในกรอบสุดท้ายเป็นไงโดนปิด ถ้าเกิดว่ามันยิงตั้งแต่นั้นมีหวังมีสิทธิ์อาจจะได้ บ้างนะครับ อาจจะได้มาสักลูก เลยแหละ อาจจะมีสิทธิ์เสียวๆบ้าง แต่ว่าอันนี้คืออะไร แบบโมร็อกโกเลี้ยงไป อูไนซิโมนจะไม่ได้เซฟอะไรเลย มันก็ไม่ยิงอะไรเลยแหละ แบบ ยิงยังไม่ยิงเลยอะไรก็ไม่รู้แหละเลี้ยงไปมึงคิดจะแหวกสี่แล้วไปยิงเป็นลิโอเนลโมร็อกโกเหรอบ้า <laughs> ส่วนสเปนนี่อันนี้ก็พอๆกันครับ แบบ คล้ายๆกันเลยแบบ แต่ว่ามันสเปนมันจะออกแนวแบบมันดูได้ลุ้นกว่า ทั้งที่แบบโอกาสทองผมว่าโมร็อกโกดีกว่านะ แต่ว่าสเปนนี่ โอกาสทอง มันไม่ได้ทองถึงขนาด โมร็อกโกแต่ว่ามันได้ลุ้นมากกว่านะครับ เกมนัดนี้โอ้โห ช่วงท้ายๆสเปนดีมากครับ ช่วงประมาณ 120 นาทีหลังนี้ก็คือช่วง 90 นาทีนี่มันก็จะเป็นทรงอย่างนี้ ช่วง 120 นาทีไอช่วง 30 นาทีหลังนะมันก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับไอ ครึ่งแรกเลย ทรงคล้ายๆกับไอพวก 90 นาทีเต็มเลย แต่ว่า ครั้งนี้นะครับ ผมว่าแมตช์นี้มันตั้งใจเล่น 120 นาทีเลยนะ มันตั้งใจเล่นช่วงต่อเวลาพิเศษ 30 นาทีอ่ะ ดีกว่าคู่ญี่ปุ่น ดีกว่าคู่ญี่ปุ่นกับโครเอเชียอีกนะครับ แบบดีกว่าเยอะเลย เพราะว่า คู่นั้นนี่ ผมรู้สึกว่ามันแบบมันไม่เอาอะไรแล้วแหละแบบ รอแต่จะยิงจุดโทษเดียว แต่คู่นี้นะมันเอานะ เอา ช่วงต่อเวลาพิเศษนี่ เอานะ และสเปนก็เกือบได้ไอ ซาลาเบียถูกเปลี่ยนลงมาเพื่อยิงจุดโทษ ยิงไปชนเสา ผมแต่แมตช์นี้ผมมาขำคนพากย์เป็นพี่ฟุกใช่ไหมพี่ฟุก ก็บอกเห็นเดจาวูครับอะไรว่าไอ้ทีมสเปนกับทีมโมร็อกโกมันมาคล้ายๆกัน อะไรรูปร่างประมาณนี้ได้จบประมาณนี้เขาถึงขนาดขำเลยอ่ะคนพากย์ถึงขำเลยเอ้ยอะไรก็มันยิงเลยคานอะไรแบบประมาณนี้มันขำมาก เลยนะครับซึ่ง แมตช์นี้นะครับก็ตกรอบไปครับทีมชาติสเปนจอดป้ายแค่รอบ16ทีมสุดท้ายนะถือว่าทำผลงานได้น่าผิดหวังนะแต่โมร็อกโกนำทีมมาโดย ฮาคิมี่โอ้โห ไม่ธรรมดาครับสุดยอดมากทีมเวิร์กสุดๆ แต่ว่าอย่างว่าแหละเรื่องจังหวะสุดท้ายมันต้องไปปรับปรุงหน่อยนะ นัดต่อไปก็จะเจอไอ้นัดคู่ต่อไปก็จะเป็นโปรตุเกสนะครับ ซึ่ง เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมโปรตุเกส ซึ่งคราวนี้นะครับ โปรตุเกสนี่ถ้าเกิดว่าผ่านสวิตเซอร์แลนด์ได้ผมว่าชนะโมร็อกโกได้ ผมพูดอย่างนี้เลยผมว่าชนะโมร็อกโกได้เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันเป็นกึ่งทีมสายอุดอะไอสวิตเซอร์แลนด์กับเดนมาร์กเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน นะ ก็ ถ้าเกิดว่าผ่านสวิตได้ผมว่าผ่านโมร็อกโกได้นะสำหรับโปรตุเกส แล้วก็หลังจากนี้นะครับถ้าเกิดผ่านถ้าโปรตุเกสของพี่โดผ่านรอบ16ผ่านรอบ8ก็เป็นว่าเข้าสู่รอบ4ทีม รอบ4ทีมก็ต้องไปเจอระหว่างฝรั่งเศสกับไออังกฤษ <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก็เชียร์นะครับอยากให้พี่โดได้เหมือนกันนะ โอ้แต่สเปนมึงต้องไปพิจารณาตัวเองใหม่แล้วแหละนะ มึงยิงไม่เข้าสักลูกเลยนะแต่ญี่ปุ่นนี่มันยิงเข้าอยู่ลูกนึงแต่ไอ้นี่นี่ยิงไม่เข้าเลย นั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน